546 4928 ลองโทรไปสอบถามเขาดูนะครับผักเขาน่ากินน่าทานจริงๆนะ
จ้า ค่ะ
ค่ะน่ากินสุดๆ
อ่ะ ใครที่เป็นสาย art toy รู้จักกันอยู่แล้วว่ามันเป็นตุ๊กตาน่ารักต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้จะพามาดูมิติใหม่ถ้าเกิด art toy เป็นเครื่องรางมงคลได้จะเป็นยังไงไปดูค่ะ โอ้ยน่ารักมาก
น่ารักน่า
เดี๋ยว
คือเขย่าวงการเครื่องรางสุด
สะสม
น้องใบตองช่วยพูดให้ฟังอีกทีนี่คือ
ๆ คือจริงๆจริงๆอ่ะมันก็เป็นเหมือนอาร์ตทอยแต่ว่ามันก็คือเครื่องรางของรูปพญานาค
รูปปั้นอะไร เฮ้ยนี่คือพญานาคเหรอ
ใช่อะดูดีๆอาจจะไม่เห็นไม่ชัดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ถ้าถามผมตอนแรกผมคิดว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ อ่ะ
เซนเซีย
คล้ายๆเหมือนกันแต่ว่าดูน่ารัก
อาจจะมันจะมีสีทองสีขาวสีอย่างเงี้ยสีเขียวอะ
น่ารักมากเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะชุดนี้เนี่ยชื่อว่าลัคกี้นาคาหรือนาคาจตุมงคลอาร์ตทอยความพิเศษคือนาคราช4ตระกูลมีการออกแบบโดยใช้ศิลปะร่วมสมัยแล้วก็ศาสตร์แห่งความศรัทธาเนี่ยผสมผสานเข้าด้วยกันเข้าถึงทุกเพศทุกวัยคือมันน่ารักมากคุณให้ดูมี4สีด้วยกันก็คือ4ตระกูลนะคะตัวแรกพญานาคราชสีทองคือท้าววิรูปักษ์ที่เราเคยเรียกกัน
ค่ะ
สีทองนะตระกูลแรกสีทอง
ครับ
ตระกูลที่2สีเขียวเอราปถะนะคะ
ค่ะ
ตัวที่3ตระกูลที่3พญานาคสีรุ้ง
อุ้ยสีรุ้งด้วยเหรอ
ฉัพพยาปุตตะนี่สีรุ้ง
อ๋อนี่สีรุ้งสวยอ่ะ
และสุดท้ายพญานาคราชสีดำสีดำเนี่ยที่เรารู้จักกันก็คือที่ถ้ำนาคาบึงกาฬเขาว่าเป็นตระกูลของพญานาคสีดำก็คือกันหาโคตมะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
นะคะ และไม่ใช่แค่นี้
ยังไง
ยังมีต้องมีละ secret
ตัว secret
ต้องมีตัว secret ที่รวมความมงคลของ4ตระกูลเข้าไว้ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
โอ้
เก๋ไก๋เขย่าวงการมากเพราะว่า
ผมชอบอ่ะ
คือคนที่ให้คำปรึกษาข้อมูลเนี่ยเป็นแบบว่าด้านโหราศาสตร์ก็คือ
คือ
อาจารย์ลักษณ์ค่ะ
โอ้โหนี่ท่านนี้ไง
ใช่อาจารย์ลักษณ์นี่แหละเห็นแล้วอยากเป็นเจ้าของมากคือเป็นมิติใหม่
เนอะ
ของมงคลที่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันคุณต้องพูดอย่างนี้ว่าเราไม่ได้นับถือที่ความศรัทธาอย่างเดียวบางคนเขามองหาองค์ที่เขาจะเช่าบูชาเนี่ยด้วยความสวยงามตามความต้องการของตัวเองด้วย
เฮ้ยผมว่าดีนะเพราะว่าเอาก็เขาสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเรื่องของสายมูใช่ไหม
ค่ะ ใช่ คือมันเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะ
ก็จัดให้แบบเนี้ย
และ ความศรัทธาเข้าด้วยกันนะจริงๆดิฉันเคยเห็นหลายที่แล้วที่เป็นองค์พระแม่ลักษมีเป็นพระพิฆเนศแต่ว่าสำหรับองค์พญานาคตระกูลจตุนาคาเนี่ยทั้ง 4ตระกูลเนี่ย
จริง นะ
เพิ่งเคยเห็น
มาในแนวอาร์ตทอย
สวยเหมือนกันสวยมากใครที่เป็นสายพญานาคเนาะอยากจะมีสะสมไว้ก็ลองดูเพราะอย่างที่บอกเรายังไม่เห็นตัว secret เลยอะ
หรือถ้าคุณเป็นสาย เซนเซย่าเหมือนผมก็เอาไปสะสมได้นะ
เฮ้ยแต่น่ารักมาก
มันเหมือนกันเอาจริงๆมันดูคล้ายกันเลยอ่ะ
คือเขาก็ผสมผสานความร่วมสมัยแหละเพื่ออย่างที่คุณชนะบอกมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยแล้วมันก็ทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ง่ายด้วยมันไม่ได้ดูเป็นแบบเครื่องรางของขลังเป็นวัตถุมงคลหรือเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกปัจจุบันน่ะคือตามหิ้งบูชาของแต่ละบ้านน่ะก็อาจจะมีพระพุทธรูปปางที่อาจจะดูน่ารักขึ้นมานิดนึงอาจจะมีองค์พระพิฆเนศที่เป็นแบบว่าดีไซน์ของความเป็นศิลปะแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยดิฉันมีเหมือนกันสวยเก๋เก๋
เออ ใช่ไหมประดับบ้านก็ดูสวยดีไม่ได้แค่เรื่อง
ค่ะ